นักท่องเที่ยวมาเต็มๆทุกคน เป็นเรืออ่าอาหารเป็นนานาชาติครับผม เป็นบุฟเฟ่ต์ครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามนะครับ คลิปนี้มาอัปเดตภาพบรรยากาศ กันต่อนะครับผม ช่วงนี้นักท่องเที่ยว เข้ามาเที่ยวไทยเยอะมากๆนะครับผม ถึงแม้จะเป็นช่วงหน้าฝน ก็ตามนะครับ ตามภาพเลยทุกคน ตอนนี้เรือ นำเที่ยวเจ้าพระยานะครับผม เต็มคาราเวลนะครับผม อ่า จุดนี้ทุกคน มากันเต็มๆเลยครับ ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับผม ครับ ออกแล้ว นักท่องเที่ยวเต็มเรือเลยครับ ว้าว ทุกคนดู ต้องบอกเลยว่า วันนี้บรรยากาศดีมากทุกคน ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับผม นี่ครับ ช่วงหน้าฝนทุกคนไม่น่าเชื่อว่านักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวกันนะครับผม ว้าว เรือลำนี้คือใหญ่มากๆทุกคน สามชั้นนะครับผม ว้าว ส่วนมากนะครับนักท่องเที่ยวเขาก็จะ ไปเต็มอยู่ชั้นดาดฟ้านะครับผม ว้าว สุดยิ่งใหญ่นะครับ นักท่องเที่ยวมาเต็มๆทุกคน เป็นเรืออ่าอาหารเป็นนานาชาติครับผม เป็นบุฟเฟ่ต์ครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆว่านักท่องเที่ยวเขาจะมาเที่ยวช่วงหน้าฝนนะครับ ครับ ส่วนชั้นที่สองนะจะเป็นชั้นแบบรับรองช่วงเวลาฝนตกนะครับผม ถ้าฝนตกเขาก็จะให้นักท่องเที่ยวลงไป นั่งทานอาหารกันอยู่ข้างล่างนะครับ
Rồi à, mình di chuyển lên trên cầu cẩn thận cái đầu giúp em nha. Rồi mình có thể đi lên hướng này cho nó dễ nè chị, à, khỏi ở bên hông khi mất công đi lên trên mũi tàu nè. Nhưng mà đi cẩn thận giúp em nha chị nha. À, để áo phao lại kiểm tra đồ đạc đi trên cá nhân.
มาอีกหนึ่งลำแล้วครับ เรือนำเที่ยวเจ้าพระยานะครับผมจะมุ่งหน้าไปยังท่าเรือพระอาทิตย์นะครับผม มาจาก เอเชียทีคนะครับครับผม ครับนักท่องเที่ยวก็ลงเยอะเหมือนกันนะครับ ที่ทุกคนเห็นนั้นคือท่าเรือที่หนึ่งของ ท่าเรือไอคอนสยามนะครับผม เที่ยวนี้ไม่เยอะมากนะครับผม เพราะว่า รับไปแล้วเที่ยวหนึ่งนะครับ นะครับส่วนเรือลำนี้นะครับผมก็มาจากท่าเรือพระอาทิตย์นะครับผมมุ่งหน้าไปเอเชียทีคนะครับ นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับผม ครับ สีเหมือนกัน เป๊ะๆเลย ว้าว มากันแล้ว โอ้โหนักท่องเที่ยวเต็มคาราเบลครับผม ต่างชาติทั้งนั้นเลยทุกคน อันที่จริงเราเห็นข้างบนไม่เยอะเท่าไหร่อันนี้เยอะเลยนะแต่ว่าข้างล่างน่าจะเยอะเพราะว่าบางทีเขาก็เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบนเพราะว่ามันกลัวอันตรายอะทุกคนนะครับผมส่วนมาก นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะเขาจะอยากจะขึ้นไปชั้นดาดฟ้ากันหมดทุกคนนะครับผมถ้าเป็นช่วงนี้นะช่วงประมาณสักสี่ห้าโมงนี่นะครับผม ดูครับ พอเข้ามาเห็นไอคอนสยามนะครับผมต้องถ่ายรูปกันยกใหญ่นะครับผม ครับ วิวนี้ สวยจริงๆ นะครับดูเรือเรือด่วนเจ้าพระยานะครับผมนักท่องเที่ยวก็เต็มเหมือนกันนะครับ อ่าถ้าเป็นธงส้มนะครับผมราคาค่าตั๋วสิบหกบาทนะครับต่อเที่ยว แต่ถ้า นะธงส้มนะครับผมแต่ถ้าเป็นธงเหลืองนะยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ ครับ นี่นี่คือเรือ เรือด่วนเจ้าพระยาลำใหม่นะครับผม จะมีอยู่สองลำนะครับสามศูนย์หนึ่งแล้วก็สามศูนย์สองนะครับผม นี่คือสามศูนย์หนึ่งนะครับ นี่ก็ธงส้มเหมือนกันครับ คึกคักจริงๆครับผม ตอนนี้ ต้องรอคิวกันผมรอคิวกันเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเพื่อจะให้ผู้ให้รถผู้โดยสารนะครับผม ลงเรือก่อนนะครับ ถ้าเป็นเรืออ่า แบบนี้นะครับผมแบบใหม่เนี่ยจะส่วนมากขึ้นง่ายนะครับผม ครับคึกคักกันยกใหญ่เลยครับผม ส่วนเรือด่วนเจ้าพระยานะครับผม รอเพื่อที่จะเทียบท่า ว้าวนักท่องเที่ยวเต็มเรือเลยทุกคน โอ้ต้องบอกว่าต้องต้องรอรอคิวกันเข้าทุกคนหนึ่งส่วน เรือลำนั้นทุกคนเป็นเรืออ่านำ เป็นเรืออ่าส่งนะครับผม จาก สาทรมา ไอคอนสยามนะครับ อ่าเป็นเรือนำส่งนะครับ ว้าวโอ้โห เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลเลย ว้าว ทุกคนดูเรือลำนั้นทุกคน ว้าวเลยทุกคนดู สุดจัด นี่ครับส่วนว่านักท่องเที่ยวเขาน่าจะ ลงท่าเรือไอคอนสยามนี้เกือบเกือบจะหมดเลยแหละนะครับผมเพราะว่าจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวช่วงเวลา สี่ห้าโมงนี้ก็น่าจะเป็นห้าง ไอคอนสยามนะครับผมห้างอันดับห้าง อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ โอ้โหน่าจะเป็นร้อยนั่นทุกคนน่าจะเป็นร้อยคนนั่นนะครับ ว้าวส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับราคาค่าตั๋วสำหรับเรือ นำเที่ยวเจ้าพระยานะครับสี่สิบบาท สี่สิบบาทต่อคนต่อเที่ยวนะครับผม อ่าไปต่อนะครับผม ท่าเรือต่อไปคือสาทรแล้วก็เอเชียทีคนะครับผม นะครับนักท่องเที่ยว อ๋อ ก็มีทั้งคนขึ้นคนลงนะครับผม นี่ครับ นักท่องเที่ยวลงที่จะไปสาทรแล้วก็เอเชียทีคก็เยอะเหมือนกันครับ ที่จริงถ้าจะไปเอเชียทีคนะ ถ้าแบบใครนั่งรถ บี ที เอส มามาลงที่สะพานตากสินนะครับผม แล้วก็มานั่งเรือฟรีนะครับผมอยู่ที่ท่าเรือสาทรนะครับ ถ้าไปเอเชียทีคนี่น่าจะยังฟรีอยู่นะครับ นี่ครับผม นะครับ ส่วนเรือสาทรไอคอนสยามนะครับผม ราคาค่าตั๋ว แปด บาทนะครับ ต่อคนต่อเที่ยวนะครับผม คือนี่นะครับ ผู้โดยสารทั้งหมดนี้มาจากท่าเรือสาทรนะครับผม โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะเหมือนกันครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าคึกคักมาก ช่วงหน้าฝนของประเทศไทยนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่มีแผ่วครับผม นะครับผม ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปสาทรนะครับผม โอ้โห เยอะมาก ขาไปสาทรนี่เยอะจริงๆครับผม มากันอีกแล้วครับผม ลำนี้ มาจากท่าพระอาทิตย์นะครับ เต็มไปด้วยชาวต่างชาติเหมือนเดิมครับผม ต้องบอกเลยว่านักท่องเที่ยว เมื่อได้มาเห็น ห้างไอคอนสยามนะครับผมต้องถ่ายรูปกันยกใหญ่นะครับ เพราะว่าสวยจริงอ่ะทุกคน โอ้โห เทียบท่าอย่างเร็วเลยทุกคน นะครับ ผู้โดยสารก็น่าจะเป็นร้อยเป็นร้อยคนนู่นแหละนะครับผม ครับ อ่าโอ้โห ลำนี้ลงเร็วมาก การเทียบท่าการจอดเรือนี่สุดยอดจริงทุกคน ว้าว สุดจริงทุกคน สุดจริงทุกคนเหมือนไม่ใช่อ่าช่วง โลซีซั่นเลยทุกคน เหมือนแบบไฮซีซั่นเลยนะครับผม ส่วนยืนอยู่นี่อยู่ตรงนี้ตั้งตั้งนานแล้วนะ ยังไม่เห็นเรือดินเนอร์ เหมือนมันไม่เยอะ เหมือนไม่ค่อยเยอะหรือว่ามันยังไม่ถึงช่วงที่เขาจะออกมาหรือเปล่านะ ไปแล้ว โอเค ทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ส่วนก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ